มาที่อิสานเขียว 2 ทีมงานยโสธร พระอาจารย์ยังยโสธโรทุ่งสว่างหนองคู อิสานเขียว 2 อิสานเขียว 2 บรรจุแล้วตอนนี้อิสานเขียว 2 ปล่อยไปแล้วปล่อยขึ้นไปแล้วอิสานเขียว 2 อิสานเขียว 2 ว่ายังไง ไปแล้ว อิสานเขียว 2 ตั้งตัวแล้วครับตั้งแล้วครับตั้งตัวแล้วครับ เอาละครับเอาแวะไปก่อนนะครับอันนี้เป็นอิสานเขียว 2 นะครับกำลังตั้งเนื้อตั้งตัวตั้งอกตั้งใจ ตั้งหน้าตั้งตา เจอดูลีลาที่จะไปวัดทุ่งสว่างหนองคูหรือเปล่า อิสานเขียว 2 ตอนนี้กำลังม้วนหางเล็กน้อยถึงปานกลาง